ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน อันนี้ก็เช้าๆเลย เมื่อวานมือว่ารับปากแฟนเพจไว้ว่าจะมารีวิวอุปกรณ์การ ตอนกิ่งผักหวานป่านะ แต่ว่าเมื่อวาน เกิดอะไรเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยเนาะ <laughs> เราโทรศัพท์เราน่าจะเจ๊งแล้วทุกคน <laughs> ชาร์จแบตไม่เข้าเลยทั้งวันนะ ก็นี่เป็นต้นผักหวานป่า เห็นยอดไหม แต่ว่าเราไม่ตอนต้นนี้หรอกเนาะเดี๋ยวไปหาดูกิ่งต้นอื่นเนาะ อันนี้แค่หาบรรยากาศสวยๆให้ดูก่อน เดี๋ยวก็ หลายคนถามมาว่าไอ้กรรไกรที่เขาใช้คว้านแล้วก็ควั่นเปลือก ที่เห็นกันน่ะมันใช้ได้ผลไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ถามมานะเป็นหน้าตาประมาณนี้ไหมนะ นี่คือ คีมเขาเรียกคีมตอนกิ่งนะทุกคนเนาะเราก็จะใช้คีมตอนกิ่งกับ ตัวเนี้ยไอ้มีดตัวเนี้ย เอาไว้ขูดเนื้อเยื่ออะไรประมาณนั้น เอาไว้แบบควั่นเปลือกออกแล้วก็นี่ที่จริงแล้วตัวนี้มันมีอุปกรณ์ควั่นเปลือกด้วยนะ นี่เห็นฟันไหม ฟันยึกยึกยือๆมันเนี่ย มันจะใช้ควั่น เราเอาตรงนี้เนาะไอ้ที่คมๆตรงนี้เว้าๆนี่คีบแล้วก็เอานี้ควั่นเปลือกแล้วก็เอานี้ขูดเยื่อ โดยประมาณ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูแหละ อันนี้เรียกคีมตอนกิ่ง อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเรียกมีดอะไรเนาะมีดตอนกิ่งมั้ง <laughs> ก็ มันก็สำหรับโดยเฉพาะเลยไงสำหรับ ขยายพันธุ์ไม้โดยเฉพาะนะตัวนี้นะแต่ว่าใช้ทาบใช้อะไรไม่ได้เพราะว่าสันหนานะทุกคน ถ้ามีดทาบทาบเอ้ยถ้ามีดที่ใช้ทาบ หรือใช้เสียบยอดอะสันจะต้องบางกว่านี้นะอันนี้สันหนามาไว้ปอกเปลือกแล้วก็ ขูดเนื้อเยื่อประมาณนั้น นี่ไม่รู้ว่าที่ถามมานะไม่รู้ว่าเพื่อนๆถามมาหลายคนมากว่าใช้อะไรตอน แล้วก็ถามว่าครีมที่เขาใช้กันน่ะ ใช้ครีมที่ใช้ควันแล้วก็ปอกเปลือกมันใช้ได้จริงไหมเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ไหมนะแต่นี่เป็นครีมที่ทางสวนใช้ อันนี้อันที่สองหรืออันที่สามไม่แน่ใจ <laughs> มันก็สึกหรอตาม ระยะการใช้งานเนาะ ก็ดูแลกันไปก็ใช้เสร็จก็ทาน้ำมันไว้ มันจะได้ ดูแบบเงางามตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปสาธิตวิธีการใช้กันเลย ไป เดี๋ยวไปหากิ่งกัน จริงๆแล้วมันต้องเป็นกิ่งกระดงแบบนี้นะทุกคน แต่ว่ากิ่งนี้มันยังไม่ได้ขนาดไงมันยังเล็กอยู่เห็นไหมมันเล็ก เราจะรอให้มันโตกว่านี้ก่อนแล้วถึงจะมาคว้านแล้วก็ตอนเพื่อเอาไว้ขาย <laughs> เอากิ่งนี้แล้วกันเนาะเป็นกิ่งตัวอย่าง จริงๆแล้วเราปล่อยทำยอดแล้วนะตัวนี้นะแต่ว่าวันนี้มันจำเป็นละมันจำเป็นต้องทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่า มันจะตอนกันแบบไหน ถามว่าตอนได้ไหมมันก็ตอนได้ อาจจะใช้เวลานานขึ้นเพราะมันออกสีดำๆแล้วเห็นไหมอย่างนี้นะ ครีมตัวนี้นะ เปิดปากเนี่ยมันยังง้างออกเองเห็นไหมใช้ตรงข้างบนนี้ขวานนะทุกคนก็คือดูใต้ตาของผักหวานนะ นี่ตาเห็นไหมตามันยังมีไปทั่วแหละแล้วก็เลือกตาไหนตาหนึ่งเราก็คว้านไปเลย ขวานปุ๊บแล้วก็ให้มันห่างหน่อยประมาณ นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วไปเลย เพราะผักหวานมันต้องใช้นี่โอ้ลืมใช้ฟันตรงนี้ คีบแล้วก็หมุน เห็นไหมถ้ามันแก่ปุ๊บมันก็จะยากนิดนึงเห็นไหม นี่มันจะปอกเปลือกยากนิดนึงถ้ามันแก่นะ แต่ถ้ามันอ่อนมันก็จะหลุดออก นี่เห็นไหมมันก็จะออกมันก็จะยากนิดนึงก็แกะแหละหาวิธีแกะเปลือกมันออกให้ได้นะคนนะ มันไม่ยากเกินไป นี่แหละสาเหตุที่เราต้อง เอามีดหาย ใช้มีด อันนี้เราก็จะใช้ปอกเปลือกทุกคน ลองมือกันด้วยนะทำงานอ่ะ เราก็เลือกเป็นมีดที่มันไม่คมมากมันก็เลย จะไม่ค่อยบาดมือเท่าไหร่มีดตัวนี้ สำหรับใช้ปอกเปลือก เห็นไหม เห็นไหมนี่มันต้องใช้นะ มันไม่ใช่ว่าเรา คว้านตรงนี้ไม่ขาดนะมันขาดแล้ว แต่กิ่งผักหวานเวลามันแก่มันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคน ก็ปอกให้หมด ก็ขูดเยื่อมันออกด้วยนะนี่ เป็นเมือกพยายามขูดให้เป็นทางเดียวกันนะ ถ้าเลือกขูดลงก็คือขูดลงให้หมดทั้งในให้รอบกิ่ง นะคุณนี่ คือถ้าเป็นวิธีของสวนแล้วเราจะขูดแล้วก็ ทาเจลทิ้งไว้ประมาณ 7-10 วันนะทุกคนเราจะไม่ห่อเลยนะ เดี๋ยววิธีการห่อเราพามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่น่าจะสามารถตัดเป็นคลิปเดียวกันได้นะ ก็จะลงเป็นคลิปแยกไว้เด้อ ก็ขูดให้มัน ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะ เอาเจลที่เราใช้มาให้ดู เราใช้เป็นเจลนะทุกคน เจล นี่ให้ดูยี่ห้อเลยไม่ได้ขายนะหาซื้อเอาตาม Shopee Lazada เด้อ แล้วก็ใช้พู่กัน ทาด้านบนนะอย่าทาตรงนี้นะทาด้านบน ทาขึ้นไปประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งเหมือนกัน ทาให้เต็มรอยนี่ให้โดนรอยแผล ตรงที่มันจะกระตุ้นให้แตกรากนะทุกคนนะ ให้รอบ โอเค ประมาณนี้แหละ เราก็ จะทิ้งกิ่งนี้ไว้อีก1 สัปดาห์ มันจะแตกเนื้อเยื่อด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า1 สัปดาห์มันจะแตกไหม ถ้าอากาศอบอ้าวดีมันก็จะแตกดีทุกคนแต่ถ้ามันหนาวมันก็จะนานกว่านั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาค่อยมาดูลงรายละเอียดกันว่า เราเตรียมตุ้มตอนแบบไหนเราถึงจะมาห่อกันเนาะมันมีรายละเอียดอีกทีนึงหลังจากการควั่นแล้วก็ทาเจลนี่นะทุกคนนะมา ก็จะประมาณนี้ เอาให้ดูหมดแล้วนะอุปกรณ์กรรไกรที่ใช้ตัดกิ่งก็จะมีตัวนี้ หรือถ้ากิ่งไหนใหญ่เราก็ใช้เลื่อยเลื่อยโค้งเหมือนที่ใช้กับเลื่อยกิ่งไผ่นะที่เอาให้ดูกันอะ ไม่รู้ว่าได้ติดตามกันมาตั้งแต่แรกไหม นี่นะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ ขายของแป๊บหนึ่งเนาะขอเบรกขายของนะกรรไกรตัวนี้ ไซส์นี้นะ เราใช้ไซส์นี้เดี๋ยวถ้ามีไซส์ใหญ่มาให้ดู ไม่พูดถึงกรรไกรไม่ใช่กิ่งผักหวานแต่กล้องหลงทางแล้วเนี่ย ถ้ามีกรรไกรไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูกรรไกรไซส์นี้ถ้าใครอยากซื้อกับที่สวนนะ ขาย750 บาท ไม่รวมส่งถ้าเอางี้700 799รวมส่งแต่ ไม่มีระบบเก็บปลายทางนะทุกคนนะ เพราะว่าสั่งทำนะ สั่งจากโรงกลึงนะ มันต้องจ่ายเงินเขาก่อนไง ถ้าเก็บปลายทางก็คือ เดี๋ยวลูกค้าหักหลังอีก <laughs> โดนมาเยอะช่วงนี้ ก็โอนเงิน799แล้วก็รอรับประมาณ7 ถึง 10 วันนะ นี่ ประมาณนี้สแตนเลส ด้ามไม้แท้นะ ด้ามไม้แท้ มีหมดเห็นสปริงไหมนี่เป็นไงดีนี่ มีตัวล็อก ปั๊บ นี่ เปิดล็อกตรงนี้ นี่เห็นไหม ทำงานแบบอย่างดีอ่ะ นี่ นี่ ประมาณนี้กรรไกรตอนกิ่งนะ สามารถใช้ตอนได้ ไซส์ใหญ่สุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบนิ้วแหละนะทุกคนนะ ถ้ามากกว่านั้นน่าจะต้องเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ มันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าราคาได้เป็นพันตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะ เอามาให้ดูเพราะว่าเคยใช้ทั้งสองไซส์นั่นแหละ ถ้าใครจะซื้อนะ799 บาทรวมส่งนะตัวนี้ ไม่มีระบบเก็บปลายทางนะสำหรับกรรไกรนะ ถ้าอยากสำหรับคนที่อยากได้จริง แต่ถ้าใครหาซื้อได้ที่อื่นแล้วราคาถูกกว่านี้ ไปตามจ้ะ ไม่ต้องไอ้นี่นะ เพราะอันนี้คือถ้าขายเราไม่ได้กำไรไม่ขาย <laughs> บอกเลย เราไม่ได้ทำเอง มันปลูกไม่ได้อันเนี้ยมันต้องสั่งเขาทำก็ประมาณนี้ โอเค ก็ การ ควั่นแล้วก็คว้านแล้วก็ทาเจลแล้วนะครับเราก็มีให้ดูเท่านี้ แต่ว่าวิธีการห่อตุ้มอีกประมาณ 7 ถึง 10 วัน เราจะพามาเตรียมตุ้มตอนผักหวานป่า แล้วก็มาห่อกิ่งนี้กันเนาะเดี๋ยว ใครที่ติดตามคลิปนี้ก็ฝากตามคลิปถัดไปด้วยนะ เดี๋ยวจะว่าเราไม่ตัดต่อลงให้มันจบเนาะ มันก็ยากช่วงนี้ทั้งระยะเวลา โทรศัพท์มันต้องเก็บคลิปตลอดมันทำไม่ได้ทุกคน เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพยายามตัดลงให้เป็นคลิปเดียวกันให้ได้เนาะเดี๋ยวตอนนี้คือขอแยกก่อนสำหรับใครที่นี่แต่วันนี้ สำหรับใครที่นี่สอบถามเรื่องกรรไกรว่ามันใช้ได้ผลไหมก็ดูตาม คลิปได้เลยทุกคนนี่ ถ้าหน้าตาเหมือนกันนะที่เพื่อนถามมานะหน้าตาแบบนี้ไหมที่ใช้เขาใช้ควันใช้อะไรนะ เออไม่รู้ว่าที่เพื่อนๆไปดูมานะหน้าตาประมาณไหนนะแต่ที่สวนนะใช้แบบนี้โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้เนาะ <laughs> บ๊ายบายแล้วจบแล้ว